เรามาเริ่มกันเลย ฉีดเข้าไป ฉีดเข้าไป เริ่มกันเลยครับ ลมมันลงไป มีตัวป่วนอยู่ใกล้ๆด้วย ประมาณนี้ครับ ไปเบาน้ำก่อน เอ้ย นะครับ เทไปเลย เท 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 เทลงไป